โรงเรียนบ้านบุรพา อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่ม CEO ทักษิณกันทรารมย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางกาญจนาชมสูงเนิน ขอนำเสนอห้องเรียนคุณภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายยอดโถทอง ครูผู้สอนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาคอมพิวเตอร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 องค์ประกอบที่ 1 ด้านกายภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสะอาดของห้องเรียน มีการจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สภาพแข็งแรง ปลอดภัย มีจำนวนเพียงพอ และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน การจัดโต๊ะเก้าอี้ของครู และมีการจัดเก็บอุปกรณ์ของใช้ประจำห้องเรียน อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ตัวชี้วัดที่ 2 บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชื่อชั้นเรียนและป้ายชื่อครูประจำชั้นอย่างชัดเจน มีป้ายสถิติการมาเรียน ป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์อย่างถูกต้อง มีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงาน มีมุมส่งเสริมการอ่าน มีมุมศึกษาค้นคว้า มีป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ และสื่อ ICT มีวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพดี ปลอดภัย และมีแสงสว่างเพียงพอ พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ 3 ด้านบุคลิกภาพ และการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพ สะอาด และเหมาะสมเสมอ รักเด็กใช้ภาษาสุภาพ และมีความสุขอยู่เสมอ มีความตรงเวลาและรับผิดชอบในหน้าที่ การอุทิศเวลาในการปฏิบัติงาน ด้านที่ 2 คุณภาพครู ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการชั้นเรียน มีข้อมูลนักเรียนเป็นปัจจุบัน รายบุคคล เอกสารชั้นเรียน มีเอกสารประจำชั้นครบถ้วนเป็นปัจจุบัน และมีการช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล ประสานความร่วมมือ ให้ความช่วยเหลือผู้เรียน รายงานผลการพัฒนาผู้เรียนให้ผู้ปกครองรับทราบ ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดการเรียนการสอน มีการออกแบบและการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ตัวชี้วัดที่ 3 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีเกณฑ์ในการวัดและประเมินผล สอดคล้องกับระเบียบการวัดและประเมินผลของโรงเรียน ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นักเรียนอ่านออกเขียนได้ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน นักเรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ สะอาด และมีสุขอนามัยที่ดี รู้จักยอมรับในความแตกต่างที่หลากหลาย มีคุณธรรม จริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจและจิตสำนึกในการอนุรักษ์ท้องถิ่นในความเป็นไทย